สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากการเจรจาเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน มันไม่มีความคืบหน้าอะไร แถมปูตินยังยื่นข้อเสนอที่เป็นไปไม่ได้นั่นก็คือ ให้ยูเครนถอนทหารออกจาก สี่ แคว้น ได้แก่โดเนตสก์ ลูฮาน ซาปอริเซีย และเคอร์ซอน นั่นมันเป็นการปล้นแผ่นดินเพื่อนบ้าน ด้วยการใช้กำลังทางทหารชัดๆครับ ซึ่งการยื่นข้อเสนอดังกล่าว ก็มีการคาดการณ์ได้ไม่ยากนักครับ เพราะตลอดมาปูตินและบรรดาริ้วล้อ ต่างพูดอยู่เสมอครับว่า พวกเขาต้องการดินแดนทั้งสี่แคว้นดังกล่าว แถมประกาศผนวกดินแดนสี่แคว้นก่อนล่วงหน้าแล้ว แม้ว่าจะยังยึดครองไม่ได้ทั้งหมดก็ตาม มันทำให้ยูเครนไม่มีทางเลือกครับ พวกเขาต้องประกาศศักดาครับว่าตนเองก็มีดี มีฝีมือมากพอที่จะโจมตีตอบโต้รัสเซียคืนได้เช่นกัน นั่นทำให้เกิดยุทธการ Spider Web เกิดขึ้น เป็นที่ฮือฮาเขย่าวขวัญ เนื่องจากเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของปูติน สี่สิบเอ็ด ลำ คิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสาม ถูกทำลายจนย่อยยับ แต่ก็มีข้อสงสัยครับว่า เหตุใดเครื่องบินรบที่ถูกทำลายเป็นเครื่องบินรบแบบตูโปเลฟ ตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส และตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ที่ประจำการที่ฐานทัพเบลายา ซึ่งห่างจากแนวหน้าของยูเครนกว่า สี่พัน กิโลเมตรถูกทำลาย แต่เครื่องตู หนึ่งหกศูนย์ ในฐานทัพดังกล่าว จึงไม่ถูกทำลาย การตัดสินใจละทิ้งปล่อยเป้าหมายตู หนึ่งหกศูนย์ ได้จุดชนวนให้เกิดการคาดเดาเกี่ยวกับข้อความเชิงยุทธศาสตร์ของยูเครน โดยนักวิเคราะห์บางคนแนะว่า การโจมตีครั้งนี้เป็นเพียงการเตือนมอสโกให้คิดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับจุดอ่อนของทรัพยากรทางอากาศ โดยไม่ต้องก้าวข้ามเกณฑ์อันตรายสู่การเพิ่มระดับความรุนแรงด้วยอาวุธนิวเคลียร์ เรียกว่าแค่สั่งสอนครับ ยูเครนสามารถกวาดเครื่องบินรบเหล่านี้ได้ทั้งฝูง แต่ไม่อยากจะทำ เพราะหากฝูงบินรบของปูตินถูกกวาดทั้งฐานทัพ อาจจะทำให้สภาดูมามีข้ออ้างในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้ ฐานทัพอากาศบิลายา ตั้งอยู่ในเขตอูโซสกี้ของไซบีเรีย ห่างจากเมืองอิคุตไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตร ถือเป็นฐานทัพหลักของเครือข่ายการบินระยะไกลของรัสเซีย ในอดีตฐานทัพแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางของเครื่องบินทิ้งระเบิดตูโปเลฟ ตู สิบหก และตู ยี่สิบสอง ในช่วงสงครามเย็น และปัจจุบันเป็นที่ตั้งของกองบินทิ้งระเบิดหนักที่ สามสองหก รวมถึงกองบินทิ้งระเบิดหนักที่ สองศูนย์ศูนย์ และ สี่สี่สี่ ซึ่งภาพถ่ายผ่านดาวเทียมจากเดือนพฤษภาคม วิเคราะห์โดยชุมชนข่าวกรอง Open Source เช่น เอ วี Vector เผยให้เห็นครับว่า มีเครื่องบินจำนวนมากที่ฐานทัพอากาศเบลายา โดยมีเครื่องตู หนึ่งหกศูนย์ จำนวน เจ็ด ลำ ตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส จำนวน หก ลำ และตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม จำนวน สี่สิบสอง ลำ นอกจากนี้ยังมีเครื่องมิก สามสิบเอ็ด จำนวนหนึ่ง การรวมตัวของทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของฐานทัพดังกล่าว และอธิบายว่าทำไมยูเครนจึงให้ความสำคัญกับฐานทัพนี้สำหรับปฏิบัติการที่กล้าหาญ การตอบสนองของรัสเซียต่อการโจมตีครั้งนี้ถูกปิดปากเงียบ โดยแถลงการอย่างเป็นทางการได้ลดจำนวนและความสำคัญของความสูญเสียที่เกิดขึ้น กระทรวงกลาโหมอ้างว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศสามารถต้านทานการโจมตีได้ในหลายภูมิภาค รวมทั้งที่เมืองอิวานโนโว ริยาซาน และอามู และยังสามารถดับไฟที่เมืองเบลายาและโอเลนยาได้อย่างรวดเร็ว ประมาณครับว่าพวกเขาออกมาแถลงครับว่ารัสเซียเกิดความเสียหายเพียงเล็กน้อย การนิ่งเฉยของรัสเซียก็เพื่อจะพยายามบอกชาวโลกครับว่าตนยังมีความสามารถด้านนิวเคลียร์ที่ยิงจากทางอากาศจำนวนมาก โดยไม่ยอมรับความจริง การทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส และตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ซึ่งไม่มีการผลิตอีกต่อไป ถือเป็นการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ต่ออำนาจทางอากาศของรัสเซีย ซึ่งแตกต่างจากสหรัฐอเมริกาที่ยังคงลงทุนซื้อเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่ๆ เช่น บี ยี่สิบเอ็ด ความสามารถของรัสเซียในการทดแทนเครื่องบินที่สูญเสียไปนั้นถูกจำกัดด้วยมาตรการคว่ำบาตร การหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน และการขาดสิ่งอำนวยความสะดวกในการผลิตที่ทันสมัย อเล็กซานเดอร์ โควาเลนโก นักข่าวชาวยูเครน กล่าวบนเว็บไซต์เทเลแกรมว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียไม่ได้ผลิตภายในประเทศ แต่กลับใช้คลังแสงจากยุคโซเวียตแทน ซึ่งนักวิเคราะห์ก็เห็นด้วยกับข้อกล่าวอ้างนี้ โดยชี้เห็นถึงความพยายามของรัสเซียในการปรับปรุงเครื่องบินรบเก่าๆให้ทันสมัย การสูญเสียเครื่องบินแม้แต่สิบลำก็อาจทำให้รัสเซียต้องลดการปฏิบัติการขีปนาวุธต่อยูเครนลง แต่อาจชดเชยด้วยการพึ่งพาแพลตฟอร์มอื่นมากขึ้น เช่น เครื่องบินรบแบบมิก สามสิบเอ็ด เค ที่บรรทุกขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง คินซาน ซึ่งมีอยู่ที่ฐานทัพเบลายา ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงครับ เมื่อมีรายงานการโจมตีโรงไฟฟ้าที่เมืองไมโคลาอิฟโดยขีปนาวุธคินซานเมื่อวันก่อน และเพื่อเป็นการย้ำความสามารถทางการทหารของยูเครน ว่าพวกเขาสามารถตอบโต้รัสเซียได้อย่างเจ็บแสบ พวกเขาได้ใช้ระเบิดหนักกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ถล่มสะพานไครเมีย เมื่อเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีตามเวลาท้องถิ่นของเมื่อวานนี้ โดยบริเวณที่ถูกจุดระเบิดอยู่ที่ตอม่อสะพานบริเวณที่เรือสามารถลอดได้ โดยเสาสะพานอยู่ฝั่งทะเลอาซอฟ มีภาพคลิปวิดีโอเผยแพร่การระเบิดในครั้งนี้ซึ่งนั่นหมายความครับว่าพวกเขาสามารถแฮกระบบกล้องวงจรปิดของสะพานได้ ยังไม่มีรายงานครับว่ายูเครนใช้โดรนใต้น้ำแบบมาลิก้าหรือไม่ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากสะพานถูกเปิดอีกครั้ง โรมานอฟไลท์กล่าวว่ายูเครนได้โจมตีสะพานอีกครั้งโดยโดรนผิวน้ำเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นชาวเมืองในพื้นที่รายงานว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นครั้งที่สองมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่อ้างว่าแสดงให้เห็นเรือโดรนผิวน้ำพยายามโจมตีสะพานแต่ถูกโดรนแบบแลนเซตของรัสเซียทำลายมีเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินลาดตระเวนไปรอบๆการโจมตีสะพานไครเมียดังกล่าวกลางวันแสกๆเป็นสารข้อความย้ำเตือนไปถึงปูตินครับว่าหากปูตินยังขืนดื้อดึงไม่ยอมลดข้อเสนอลงมาให้หยุดตรงกลางยูเครนจะปิดล้อมไครเมียโดยการระเบิดสะพานทิ้งเนื่องจากไครเมียถือว่าเป็นดินแดนของยูเครนโดยชอบธรรมการโจมตีใดๆในดินแดนยูเครนจึงชอบโดยกฎหมายและสะพานไครเมียหรือสะพานเคิร์ชก็เป็นเส้นทางในการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์มารุกรานยูเครนอีกด้วย รัสเซียได้พยายามแก้ไขจุดอ่อนของสะพานที่ถูกโจมตีทางทะเลหลังจากการโจมตีครั้งที่สอง รัสเซียได้สร้างสิ่งกีดขวางตามแนวสะพานด้านทะเลดำโดยทำให้เรือบรรทุกสินค้าจมอยู่ใต้น้ำรัสเซียได้เสริมกำลังการป้องกันดังกล่าวให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในอีกหนึ่งปีครึ่งต่อมาโดยย้ายเรือบรรทุกสินค้าที่จมอยู่ใต้น้ำและถูกรื้อถอนออกไปแล้วติดตั้งฉากกั้นการว่ายน้ำก่อวินาศกรรมแบบถาวรตลอดช่วงสะพานทั้งสองส่วนโดยทำเป็นสองชั้นที่ด้านทะเลดำและชั้นหนึ่งที่ด้านทะเลอาซอฟนอกจากนี้ยังมีการยึดโซ่เรือบรรทุกสินค้าลอยน้ำไว้กับที่เพื่อสร้างช่องทางเข้าสู่ช่องเปิดใต้สะพานที่สำคัญสำหรับเรือขนาดใหญ่ที่จะแล่นผ่านได้ แต่สุดท้ายการโจมตีครั้งที่สามก็ยังเกิดขึ้นใต้ตอม่อสะพานอยู่ดีครับ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าฝ่ายรัสเซียจะยังไม่พยายามจะยุติสงครามเมื่อดิมิทรี เมดเวเดฟรองประธานความมั่นคงของรัสเซียได้ออกมาแถลงการที่แข็งกร้าวต่อชาวรัสเซียที่วิตกกังวลและคาดหวังการแก้แค้นจากการโจมตีฐานทัพอากาศของรัสเซียเมื่อไม่นานนี้ ในช่องเทเลแกรมของเขาเมื่อวันที่สองมิถุนายนเขาย้ำว่าความกังวลเป็นลักษณะเฉพาะของคนปกติแต่การแก้แค้นสำหรับการกระทำต่อรัสเซียนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ แถลงการดังกล่าวมีขึ้นก่อนการเจรจารอบที่สามในอิสตันบูลที่จะเกิดขึ้นช่วงสิ้นเดือนนี้ซึ่งเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของมอสโกที่จะเพิ่มแรงกดดันด้านทหารและตัดการประนีประนอม เมดเวเดฟเน้นย้ำถึงการรุกคืบของกองทหารรัสเซียโดยกล่าวว่า จะดำเนินการต่อไปอย่างเข้มข้นที่สุด ตามคำกล่าวของเขาเป้าหมายทั้งหมดที่ต้องทำลายจะถูกโจมตี และผู้ที่คุกคามรัสเซียจะหายไป นอกจากนี้ เขายังระบุจุดยืนของเขาเกี่ยวกับการเจรจาอิสตันบูลอย่างชัดเจน โดยระบุว่าการเจรจาไม่ได้มุ่งเป้าไปที่การบรรลุสันติภาพแบบประนีประนอมภายใต้เงื่อนไขที่ไม่สมจริง แต่ทำหน้าที่เพื่อให้แน่ใจว่ารัสเซียจะได้รับชัยชนะอย่างรวดเร็วที่สุด และการทำลายล้างรัฐบาลนีโอนาซีให้สิ้นซากครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ